ครับ สวัสดีครับ ผมภาณุพงศ์ พิงไธสงนะครับ นักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ Mct11 นะครับ ก็จะพูดถึงโปรแกรม Dropbox นะครับ เพื่อการสื่อสารในหน่วยงานประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานของผมเองนะครับผม Dropbox คืออะไร Dropbox ก็คือเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถแชร์ข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ภาพเสียงนะครับ ให้กับคนในองค์กรนะครับ หรือว่าจะเป็นเพื่อนๆของเราก็ได้นะครับผมนะครับ ลักษณะการทำงานก็จะแบ่งออกเป็น สาม รูปแบบนะครับ คือทำงานบนสมาร์ทโฟน ทำงานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับผม แล้วก็ที่มาของความสำคัญนะครับ ปัญหาคือปัจจุบันนะครับ การติดต่อสื่อสารในองค์กรค่อนข้างมีความสำคัญนะครับ ก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้ Dropbox เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลในองค์กรนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และเพื่อความรวดเร็วนะครับ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับ เป็นทฤษฎีสถานการณ์นะครับ แล้วก็ทฤษฎีสภาพแวดล้อมขององค์กรนะครับผม ผลที่คาดว่าจะได้รับสามารถนำพาองค์กรไปยังสู่จุดมุ่งหมายได้นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพของบุคลากรนะครับ เพิ่มความรวดเร็วในการทำงานนะครับผม วิธีการดำเนินงานคือเราก็จะอธิบายตัวโปรแกรมให้แก่บุคลากรในหน่วยงานนะครับสาธิตวิธีการใช้งาน Dropbox นะครับทำเวิร์กช็อปนะครับคร่าวๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการใช้งานบนเบราว์เซอร์นะครับผม ก็จะมีขั้นตอนต่างๆนะครับ ตั้งแต่ sign in นะครับ คือการสมัครเข้าไปใช้ Dropbox นะครับผมนะฮะตัวนี้ก็เป็นหน้าต่างการใช้งานนะครับ คือจริงๆแล้ว Dropbox เนี่ยใช้งานไม่ยากนะครับ คนทั่วไปส่วนใหญ่ก็ใช้กันนะครับผม ถือว่าเป็นโปรแกรมที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็น universal พอสมควรนะครับนะฮะก็ลองดูไปนะครับ ก็จะมีวิธีการบอกนะครับ การอัพรูปนะครับต่างๆ อัพไฟล์นะครับ ก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นการลบโฟลเดอร์นะครับ ต่างๆนะฮะ ก็ตามวิดีโอที่บอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ sign out ออกจากระบบนะครับ อันนี้ก็บนสมาร์ทโฟนนะครับผม สมาร์ทโฟนนี่มีให้ใช้ทั้ง iOS นะครับ แล้วก็ Android นะครับ เราสามารถโหลดโหลดใช้ได้ฟรีเลยนะครับ หลักการใช้งานก็จะคล้ายๆกันบนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับ อันนี้